ปีหนึ่งปีหนึ่งเขาก็ทำไอ้นี่นะเขาจัดงานครั้งเดียว
อืมเขาก็มาจัดงาน
นั่นแหละ
ครับ
เพราะนั้นเขาพาไปดู นี่ต้นตะเคียนนี่นี่ของแท้เขา
อื
ไม่รู้อันไหนของแท้ไหนของ
ม
แต่ไปถึงโอ้โหมีแต่
ต้นใหญ่ๆใช่ไหม
ขนาด ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย พอเขาเออ พูดเป็น เป็นน้องนะเป็นลอกลอกลอกไปเออ
เราเป็นคลอง
แบบสระอย่างนี้แหละนะเออเขาทำแบบเออ
ให้เป็นสระแล้วก็ให้ต้นตะเคียนรอบอย่างนี้บอก
น้ำ ไม่เขาก็ยกขึ้นมาไอ้ข้างนี้นะ
อืม
เขาขุดไปก็ก็
แต่แปลกไม่มีใครไปทำข่าวเนาะ งง
ก็เงียบนะ
ก็นั่นแหละ
แต่เขาไปดูโอ้
งง
ต้นตะเคียนเยอะ นี่แหละ นี่แหละของแท้เลย
อืม
บ้านคอกคอกโค
ครับ
บ้านคอโค
บ้านคอกโค
คอกโคอยู่ไอ้ ฝั่งนู้นเมืองอะ ถ้าไปเรียงเมืองน่ะ มันจะยาวไปเลยยิงๆมันก็ เจอไอ้ที่ห้องขังน่ะนะ
อืม
ห้องขังอยู่ข้าง ทางทิศตะวันตก
ครับ
คุกอีก ที่เขาลอกคลองแล้วก็เจอ
อืม
เยอะนะ
สงสัย
ยี่สิบสี่สิบกว่าต้นน่ะนะ
สงสัยจะเป็นตระกูลเขาเลยละมั้งอยู่ตรงนั้นน่ะ
นั่นแหละ ก็เขาพาไปดูเงียบ มันก็แบบเขาทำแบบที่อยู่ตรงตรงหน้าสระเลยนะ
อืม ที่นี่ทำไมไม่เอาต้นตะเคียนมาปลูกมั่ง ที่วัดเนี้ย
มันหายากต้นตะเคียน
ที่ในกรมทางบ้านผมเขายังเอามาปลูกเลย
นั่นแหละอาตมาเคยไปดูแล้ว
แต่ก็ไม่รู้เข้าไปเอามาจากไหนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ขนาดเอเอเอ เอสวนสวนนี่ตรงตรงนี้นะ <coughs> ก็ไปดูแล้วไม่มี
อืม
มีมีก็ก็เอต้นตะเคียนทองนั่นนะปลูกอยู่หน้าบ้านหน้ากุฏิ
ตรงไหนเยอะ
นี่ ต้นมังเล็กๆ
อ๋อต้นเล็กๆอยู่ ผมก็มาที่นี่งวดละครั้งเอง งวดละครั้งงวดละครั้ง
เอาไม่เชื่อลองไปดูเลยนะ
ผมไม่ได้ไปแล้วทางโน้นนะ
แต่มันก็ไกลเหมือนกันนะ
มันไกล ไปไม่ไหวหรอก แต่ไกลๆผมก็ยังไปนะผมขี่รถไปนู่นนะหลวงปู่สวงตั้งห้าสิบโล
นั่นแหละ
ผมก็ยังไปอันนี้มันก็แค่สี่สิบโลเองถามว่าไปถึงไหมมันก็ไปถึงนะ
อันนี้อันนี้นี่ไม่ถึงห้าสิบ ก็ไปถึงแล้วก็ เข้าจากไอ้ หลังคุกหลังคุกปุ๊บ วิ่งมามันจะเป็นหมู่บ้าน ก็มี
อืม
แยก
ครับ
แยกก็เข้าไปทางนี้ทางทางนี้แหละ
ไปทิศเหนือ
อ่าแล้วก็ ตรงนั้นเขาเอสนามเอแบบ สวนสวนแบบนี้แหละนี่นี่
ครับ
แล้วหลอกคลองเขาเขาเขาสระแบบนี้แหละเออ
เขาลอกคลองเสร็จแล้วเขาเห็น
แล้วเขาเห็นก็เขาขึ้นมาเขาก็ ทำแบบหลังคานี่ไว้ไง
อืม
งูเยอะ
สงสัยเป็นตระกูลเขาเลยแหละ อยู่ตรงนั้นนะ
ตระกูลนั่นแหละ
อืม ตระกูลของเขา เขาอยากอยู่รวมกันเนาะพวกนี้นะ สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดเต่าทองนะท่านผู้ชมเนาะแอดมินเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับท่านผู้ชม สำหรับในเช้านี้เนาะบรรยากาศ ตอนเช้านะท่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็รู้สึกว่าร้อนแต่เช้านะท่านผู้ชม อากาศสำหรับวันนี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างท่านผู้ชมกินข้าวกินน้ำกันหรือยังสำหรับเช้านี้เนาะ แอดมินก็เดินทางมา ออกจากบ้านมาเก้าโมงพอดีนะท่านผู้ชมเนาะก็มาถึงที่นี่ มาถึงแล้วนะท่านผู้ชมนะสำหรับที่วัดเต่าทองนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดินทางไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับในเช้านี้นะ แอดมินเดินทางมาจากบ้านมาที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะก็ประมาณสามสิบนาทีนะท่านผู้ชม สำหรับมาที่วัดเต่าทองนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ออกจากบ้านมาเก้าโมงตรงนะท่านผู้ชมมาถึงที่นี่เก้าโมงสามสิบนาทีพอดีเลยนะท่านผู้ชม สำหรับในเช้าวันนี้เนาะ บรรยากาศรอบๆวัดนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับที่นี่เนาะวันนี้พวกช่างเขาก็มาทำ ต่อเติมที่วัดนะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับที่วัดเขาก็กำลังบูรณะตรงโบสถ์อยู่นะท่านผู้ชมสำหรับตรงนี้นะ นี่นะท่านผู้ชม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็จะเข้าไป ขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราก็จะทำเวลานิดนึงนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะท่านผู้ชม ตื่นเช้ามาก็เย็นนะท่านผู้ชมเนาะแต่พอสายๆหน่อยอากาศก็เริ่มร้อนกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม เราติดตามแอดมินไปนะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงด้วยนะครับ เราจะเดินทางไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ เพื่อไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองที่นี่นะท่านผู้ชม บรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบนะท่านผู้ชมเนาะเงียบจริงๆเนาะ สำหรับที่วัดเนาะ คนไม่เข้าวัดหรือเปล่าท่านผู้ชม คนพากันไปทำงานกันหมดหรือเปล่าท่านผู้ชมหรือว่าไปที่ไหน แต่ก่อนก็คนพลุกพล่านนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นไปตามกาลเวลาทุกที่นะท่านผู้ชมทุกวัดเนาะ แรกๆก็อย่างว่าเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะขอจุดธูปก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับในเช้านี้นะท่านผู้ชมขออนุญาตนะครับ แอดมินก็จุดธูปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะรวมทั้งวันนี้เราจะมาขอตัวเลขขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนทองนะครับโดยเราจะจุดธูปขอนะ ท่านผู้ชมสำหรับในวันนี้เนาะก็ขอให้ เลขตรงนี้เข้าในวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกสี่นะครับขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวยกันเนาะ รวมทั้งปู่ทองย่าบุญมีด้วยนะก็ขอให้ดลบันดาล ตัวเลขธูปไฟตัวเป็นตัวเลขที่สวยๆเป็นตัวเลขที่เข้าในวันที่หนึ่งมีนาคมนะปู่ย่าตายายเนาะรวมทั้ง แม่ตะเคียนทองด้วยเนาะ วันนี้เราก็มาขออนุญาตถ่ายทำที่นี่นะครับที่วัดเต่าทองเนาะ สำหรับบรรยากาศภายในวัดก็ค่อนข้างเงียบเหงานะท่านผู้ชม มีแต่ ช่างนะท่านผู้ชมนะที่เขาทำงานอยู่ในโบสถ์ฝั่งนู้นนะท่านผู้ชมเนาะ แต่วันนี้แอดมินก็จะมาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองเนาะที่วัดแห่งนี้นะท่านผู้ชม เราจุดธูปกันไว้แล้วนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูธูปกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้เดี๋ยวแอดมินจะพาเดินเที่ยวก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ค่อยมาดูตัวเลขกับธูปที่เราจุดไว้ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวไปเดินเที่ยวด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยมาดูธูปนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับที่วัดแห่งนี้นะท่านผู้ชม ก็จะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูให้เห็นนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับที่วัดเต่าทองนะท่านผู้ชม คนไปทางไหนกันหมดท่านผู้ชม นี่คือบรรยาบรรยากาศที่วัดเต่าทองในเวลานี้นะท่านผู้ชมเนาะ ในเวลาที่เราถ่ายทำเวลานี้นะท่านผู้ชม วันนี้จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นที่วัดเต่าทองหรือเปล่าท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอดูด้วยกันนะครับ ว่าวันนี้ จะมีปาฏิหาริย์ที่วัดเต่าทองให้เราได้ ชื่นชมกันหรือเปล่าท่านผู้ชมสำหรับในวันนี้เนาะ นี่คือหน้าประตูที่วัดเต่าทองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอดูปาฏิหาริย์ด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะวันนี้ ไปเกิดปาฏิหาริย์ค่อยเราได้เห็นตัวเลขกันชัดๆนะท่านผู้ชม เป็นอย่างไรกันบ้างท่านผู้ชมร้อนกันหรือเปล่า บรรยากาศช่วงนี้เนาะใกล้ย่างเข้าฤดูแล้งฤดูร้อนกันแล้วนะท่านผู้ชม ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะ สำหรับบรรยากาศที่วัดเต่าทองเช้านี้นะท่านผู้ชม แอดมินก็พยายามถ่ายทำความสวยงามที่นี่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะ กับเต่าทองยักษ์ที่นี่นะท่านผู้ชม กับบรรยากาศเงียบๆนะท่านผู้ชมนะสำหรับเช้านี้เนาะ ไม่รู้ว่าคนไปทางไหนกันหมดนะท่านผู้ชม หรือเข้าไปทำงานไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย หรือไปที่ไหนก็ไม่ทราบได้นะท่านผู้ชมเนาะกับบรรยากาศที่นี่เนาะ เราจะเข้าไปดูเลขธูปด้วยกันนะท่านผู้ชมที่แอดมินจุดธูปไว้เนาะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้เลขจากธูปตัวไหนนะท่านผู้ชม แต่ก่อนที่วัดเต่าทอง ตอนที่เอาแม่ตะเคียนทองขึ้นมาใหม่ๆคนก็เยอะนะท่านผู้ชมเนาะ แต่ทุกวันนี้ เหมือนดั่งพุทธทำนายหรือเปล่าท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ยังไม่เห็นตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวต้องรอดูอีกสักพักหนึ่งนะท่านผู้ชม แปลกนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขตัวแรกเนาะด้านบนมันเป็นธูปหักไปนะท่านผู้ชม แต่มองเห็นตัวเลขอยู่ด้านล่าง อยู่ตรงกันเลยนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแอดมินจะชี้ให้ดูเนาะ ตรงนี้นะท่านผู้ชม ที่แอดมินมองเห็นเลขนะท่านผู้ชมเนาะเป็นเลขสองนะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นเลขสี่คู่กันนะท่านผู้ชมเนาะ สองสี่นะท่านผู้ชมเนาะตรงนี้เนาะสองสี่สี่สองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะ มันไม่ไอ้นี่นะท่านผู้ชม ทำไมมันมัวล่ะท่านผู้ชมมันไม่ชัด สาธุแม่ตะเคียนทองขอโชคขอลาภด้วยนะแม่ตะเคียนทอง มองไปเห็นเลขสองสี่สองห้านะท่านผู้ชมนะสลับกันอยู่นะท่านผู้ชมตอนนี้เนาะ สองสี่สองห้านะท่านผู้ชมอยู่ด้านบนเนาะ มองไปเห็นเลขสองสี่นะท่านผู้ชม อยู่ตรงกันเลยนะท่านผู้ชมเนาะ ตรงกันเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะส่วนด้านบนธูปหักไปนะท่านผู้ชมแต่ตัวเลขอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมตรงนี้เลขสองเนาะ ตรงนี้เลขสี่นะท่านผู้ชม สองสี่นะท่านผู้ชมนะสองสี่หรือสองห้านะท่านผู้ชมจะอยู่ตรงกันตรงนี้เนาะ แต่เห็นเลขสี่นะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขสลับนะครับระหว่างสี่กับห้านะ สองสี่สองห้านะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะที่อยู่ตรง ที่แอดมินชี้นะท่านผู้ชมสองสี่สองห้าเนาะ สองสี่หรือสองห้านะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอลุ้นนะท่านผู้ชมจะเกิดปาฏิหาริย์อะไรขึ้นที่นี่นะท่านผู้ชม มองไปเห็นเลขสองสี่นะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม สองสี่เห็นสองสี่ชัดเจนนะท่านผู้ชมเนาะ บนธูปสีขาวนะท่านผู้ชมเห็นสองสี่หรือสองห้านะท่านผู้ชม ตัวเลขตรงเลขสี่จะเป็นสี่เป็นห้านะท่านผู้ชมสลับกันไปมานะท่านผู้ชมเนาะ สองสี่สี่สองหรือสองห้าห้าสองนะท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันนะครับตัวที่สองที่สามเนาะ แต่ตัวเลขไม่ปรากฏนะท่านผู้ชมแต่แอดมินมองเห็นตัวเลขจางๆนะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะชี้ให้ดูนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะ เลขสองตรงนี้นะท่านผู้ชมเห็นไหม ตรงนี้เป็นเลขสี่นะท่านผู้ชมนะสองสี่หรือสองห้านะ สี่กับห้า จะอยู่ตรงกันนะท่านผู้ชมเนาะสองสี่หรือสองห้านะท่านผู้ชมเนาะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมตรงปลายธูปของแอดมินชี้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมตัวเลขที่แอดมินมองเห็น เป็นเลขสองสี่หรือสองห้านะครับตรงสี่กับห้ามันสลับกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอลุ้นว่า เลขธูปตัวถัดไปจะเป็นตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะเห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม ส่วนด้านบนธูปหักไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ จู่ๆธูปก็หักไปเองนะท่านผู้ชม แต่สำหรับเห็นตัวเลขจางๆเป็นเลขสองสี่สองห้านะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวถัดไปนะครับเพราะว่า แอดมินก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมธูปถึงไม่มีตัวเลข ที่ปรากฏเด่นชัดนะท่านผู้ชมแต่เป็นตัวเลขจางๆมองไปเห็นเลข สองสี่หรือสองห้านะครับท่านผู้ชมสำหรับตรงนี้เนาะ จะดูไปด้วยกันนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะเกิดอะไรขึ้นกับธูปของแอดมินที่นี่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอดูด้วยกันนะครับตัวถัดไปจะเป็นตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันนะครับ ท่านผู้ชมวันนี้แปลกมากนะท่านผู้ชมเนาะ ที่ว่าธูปนะท่านผู้ชม ไม่เห็นมีตัวเลขปรากฏขึ้นนะท่านผู้ชมเนาะแต่ตอนแรกที่แอดมินมองเห็นอยู่ด้านบนจะมองเห็นเลขสองสี่สองห้านะท่านผู้ชม แต่พอ ไฟไหม้มาเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขกลับไม่ปรากฏขึ้นนะท่านผู้ชม แต่มองเห็นเป็นตัว ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะชี้ให้ดูนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะ ตรงนี้นะท่านผู้ชมเห็นตัวเลขขึ้นมาจางๆนะท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม แอดมินแปลกใจมากเลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้ที่เรามาขอหวยที่วัดเต่าทองนะท่านผู้ชม ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ อืม แปลกนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขที่มองเห็นนะท่านผู้ชมเนาะ ครั้งแรกเลยแอดมินมองเห็นด้านบนนะท่านผู้ชมตรงธูปที่มีรอยหักนะท่านผู้ชม จะมองเห็นเลขสองกับเลขสี่กับเลขห้านะท่านผู้ชมเนาะด้านบนเนาะ ส่วนด้านล่างเนาะพอไหม้มาจนถึงตรงนี้นะท่านผู้ชมก็จะเป็นเลขเก้า ที่อยู่ด้านซ้ายมือนะท่านผู้ชมเห็นไหมท่านผู้ชม มีเลขเก้าเลขแปด เลขเก้าเลขแปดแล้วก็เลขเก้าอีกตัวนะท่านผู้ชมเนาะ แปลกมากๆเลยนะท่านผู้ชมสำหรับธูปวันนี้เนาะ แล้วตัวเลขตัวใหญ่ก็ไม่ปรากฏขึ้นให้เราเห็นนะท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นนะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เนาะ ด้านบนนะท่านผู้ชมเห็นเลขสองสี่หรือสองห้านะท่านผู้ชมส่วนด้านล่างเนาะ เห็นตัวเลขไหมท่านผู้ชมที่เป็นตัวเลขจางๆนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวแรกที่เรามองเห็นว่าเป็นเลขเก้าเปลี่ยนแล้วนะท่านผู้ชมเป็นเลขสองทั้งนั้นนะท่านผู้ชม ส่วนตัวที่สองด้านขวามือเป็นเลขเก้านะท่านผู้ชมเนาะ ด้านล่างเป็นเลขสองเก้าแปดนะท่านผู้ชมสองเก้าแปดนะครับสำหรับตัวด้านล่างเนาะเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม สองเก้าแปดนะท่านผู้ชมเนาะด้านล่างเนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม เอ๊ะเดี๋ยวนะท่านผู้ชมตัวเลขขึ้นมาอีกแล้วนะท่านผู้ชม เอ๊ะวันนี้แปลกประหลาดจริงๆนะท่านผู้ชมแอดมินไม่เคยจุดธูปแล้วเจออะไรแบบนี้นะท่านผู้ชมเนาะ มันแปลกอะท่านผู้ชมไม่เคยเห็นเนาะ ด้านบนนะท่านผู้ชมเป็นเลขมีตัวเลขอยู่หนึ่งสองสามสี่ ห้าโอ้เห็นเลขตั้งห้าตัวนะท่านผู้ชม จะนับดูก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ เอ๊ เกิดเรื่องมหัศจรรย์ขึ้นอีกแล้วนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับที่นี่เนาะ ท่านผู้ชมมองดูนะท่านผู้ชมเนาะตาดีต้องเห็นนะท่านผู้ชม เอ๊ะมันแปลกนะท่านผู้ชมนะแอดมินไม่เคยจุดธูปแล้วเป็นแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนี่ครั้งแรกของแอดมินเนาะ ที่จุดธูปเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวตัวเลขแอดมินคงไม่อ่านนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะขึ้นให้ตอนตัดต่อวิดีโอนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวจะไปดูอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชม แต่ด้านบนตรงเลยที่ตรงรอยหักนะท่านผู้ชมเนาะเป็นเลขสองสี่สองห้านะท่านผู้ชม ด้านบนเนาะที่แอดมินมองเห็นเนาะส่วนด้านล่างเดี๋ยวแอดมินจะขึ้น ไว้ให้ตอนตัดต่อนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแอดมินจะไปดูอีกรอบนึงนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับเดี๋ยวตัวเลขแอดมินจะขึ้นไว้บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านผู้ชมตอนตัดต่อก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวไปดูอีกครั้งหนึ่งก่อนนะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ